เขาเตือนเราเรื่องอะไรจ๊ะ ส่งดอกกุหลาบให้คุณต่อตอกันหน่อยเลยยี่แปดจ้าเจอกันค่ะคุณอุตสาสวัสดีคุณพนมค่ะไม่เจอกันนาน สวัสดีนะคะสวัสดีคุณต๋องต้องต๋อง ไม่ทราบค่ะ
ก็รอดูการแถลงของพรรค
ไลน์นี้มีประโยชน์นะคะห้าร้อยกว่าคนค่ะ
แถลงวันนี้พรุ่งนี้เนาะเสาร์อาทิตย์ของภาค
ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะต้องเคาะตัวเองแล้วล่ะค่ะเคาะใจ ส่งดอกกุหลาบให้คุณต่อตอเขาหน่อยค่ะ <laughs> นานๆจะไลฟ์ทีต่อตอเตือนอะไรสองรอบแล้วนะจ๊ะ ดูกันไปนะคะอย่าเพิ่งออกนะคะ
ตอนนี้แกนนำพรรคเนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะไป
ขอบคุณดอกกุหลาบจ้าจากผักบุ้งและเมล็ดนุ่นจ้า
ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอก
ไลฟ์นี้มีประโยชน์นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เรียกนะครับ
ไลฟ์นานๆนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะนานได้แค่ไหนนะคะ
ก็คลิปภาพวันสุดท้ายที่อยู่ในตำแหน่ง
เลิกงานก่อนอ๋อยังไม่เลิกใช่ไหมจ๊ะวันนี้เนี่ยเขาเห็นว่า โทษการจำกัดข้อสองข้อเราทำอะไรเนี่ย
นะคะข่าวของตัวเองที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะมี hot story มีการใส่เพลงที่ส่งมาเลยสักวันหนึ่ง
สวัสดีนะคะ
การเมืองไทยอ่ะคุณผู้ชมและตอนนี้
ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจไอเลิฟต่อต่อจ้า
คุณข่าวก็บอกว่าอ๋อ
เตือนมากลงแล้วขึ้นใหม่แม่
ก็เห็นทางสสของกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทย
ดูพ่อด้วยค่ะแม่
คุณอนุทินก็มีการนัด
เราเตือนแล้วว่าจะไปเล่นเลยเพราะว่าเราอะ
สองแปดศูนย์เนี่ย
อายุมากแล้วไม่ใช่ว่าคนอายุน้อยๆมันก็จะทำเป็นแบบยังหนุ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยก็คงไม่ยอมง่ายๆนะคะน่าจะต้องการคนของตัวเองขึ้นมานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เออ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ช่วยกันพิมพ์ว่าไลน์นี้มีประโยชน์นะคะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดบ้าง
ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
พ่อไม่ใช่ยี่สิบนะเออทำวิ่งแบบพูดป้าพูดป้าทำวิ่งแบบแหม เก่งมาก
นะคะคือทางด้านของแกนนำ
เนี่ยในกลุ่มลิเกกำลังส่งกันว่าแย่ขาแย่ขา <laughs>
ว่า
อย่างห้าวเมื่อคืนอย่างห้าว
จัดตั้งรัฐบาล
สวัสดีคุณลิชาค่ะ
กับ
เพิ่งซื้อค่ะเตะบอลสนุกมากเลยเมื่อคืนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้ง หนึ่งพันแปดร้อยคนที่เมื่อคืนเข้ามาดูอยู่นะคะ
เพราะเชื่อว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนกัน
ไม่รู้ว่าจะได้ไปวันที่เกิดเราไปแล้วเดี๋ยวพอไปพรุ่งนี้แล้ววันที่สองเดี๋ยวเล่นลิเกไม่ไหวอีกเมื่อเช้า ซื้อเมื่อเช้าเข้าเลยค่ะเข้าแล้วนะคะ สวัสดีทับหน้านุ่นเนตรค่ะคุณบี วันซื้อที่น้องนุขายค่ะขอบคุณค่ะถามเขาแม่ แม่เขากดยังบอกแป๊บนะแม่กำลังอยู่ <laughs> บอกพ่อนึกระวังระบบหายใจด้วยนะคะ ถ้าออกกำลังกาย ใช่ค่ะ บอกแล้วใบ เพราะว่าแม่ทักไปถามแอดมินบอกเขายังไม่มีข้อความอะไรเลยนะแม่ แล้วเขาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ซื้อเข้ามา
กัมพูชาก็จะไม่จบ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ทิพย์ค่ะ ระบมวันแรกเฉยเดี๋ยวก็หาย ยุ่งแต่แม่ไม่พอ หนูยุ่งไม่ได้ <laughs> คือคนเขายังไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดนะคะเขาทักมาที่คุณใบว่าซื้อมาสามวันแล้วทำไมไม่รับทีที่ไหนได้ ยังไม่ได้เข้าเลย ยังไม่ได้